สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกและท่านผู้ชมท่านนะครับ ก็ช่อง SATEL Channel ครับพบกันทุกวันเสาร์หนึ่งทุ่มตรงครับอาทิตย์ที่แล้วไปสัมมนาครับก็เลยไม่ได้ทำคลิปสำหรับคลิปวันนี้ก็จะพามาจัดช่องรายการนะครับ เป็นของกล่อง S ทู X เอช ดี นะครับก็จัดเรียงช่องลบช่องที่ขายของออกนะครับ แล้วก็เรียงช่องใหม่ ให้ใช้งานได้ง่ายขึ้นนะครับ ขั้นตอนง่ายๆนะครับ ก็เข้าไปที่เมนูก่อนนะครับ กดเข้าไปที่คำว่าเมนูนะครับ จะขึ้นรายชื่อช่องรายการนะครับ ให้เข้ามาในหัวข้อนี้นะครับ มาที่รายชื่อช่องรายการครับ กดโอเคเข้าไปนะครับ นี่ กดโอเคอีกครั้งครับที่ช่องรายการโทรทัศน์นะครับ กดเข้าไปเลยครับ ก็จะมีสีด้านบนนะครับ ดูที่สีนะครับ ก็จะมีสีนี่นะครับ ฟ้าเหลืองเขียว แดงแล้วก็ ปุ่ม Favorite นะครับ เราสามารถที่จะใช้ปุ่มนี้ได้เลยนะครับ ก็จะมีตามนี้เลยนะครับ ตรงนี้เป็นสีเขียวนะครับ เป็นเอฟเฟกต์ครับผม ก็ใช้ปุ่มด้านบนที่เป็นสีนะครับ ในการ ใช้งาน ลบช่องย้ายช่องนะครับ ตอนแรกเรามาทำการลบช่องก่อนนะครับ ลบช่อง ขายของออกนะครับ เห็นลูกค้าบ่นมาเยอะบอกว่าไม่ต้องการดูช่องขายของนะครับ เราก็สามารถลบออกได้นะครับ ถ้ามันขวางหูขวางตานะครับ จะเริ่มลบตั้งแต่ ช่องแรก ๆ เลยนะครับ เราจะลบออกนะครับ ช่องที่เราไม่ต้องการนะครับ ขั้นตอนครับกดเข้าไปที่ปุ่มสีฟ้าตรงนี้นะครับ ในปุ่มสีฟ้าก็จะมี คำว่าเรียงนะครับ นี่นะครับ เรียง แก้ไขแล้วก็ลบนะครับ เราต้องการลบเราก็กดสีฟ้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ สีฟ้าตรงนี้ครับ กดเข้าไปเลย มันจะมีลบช่องนะครับ ลบ ที พี นะครับ อันนี้ลบทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้ช่องรายการจะหายหมดเลยนะครับ มาลบช่องดีกว่าครับ กดโอเคเข้าไปนะครับ จะมีกากบาทขึ้นนะครับ นี่นะครับนี่ตรงนี้นะครับ กากบาทขึ้นตรงนี้ เลื่อนลงครับ ก็กดโอเคอีกนะครับ ลบช่องนี้ด้วย ข้างบนก็ลบด้วยครับ ไอ พี บี เอส เอาไว้ก่อนนะครับ ช่องห้าไว้ก่อน ช่องนี้ก็ลบนะครับ T Spot เอาไว้ก่อนนะครับ ช้อปปิ้งขายของลบออกนะครับ เกษตรนิวไม่ดูลบออกนะครับ รัฐสภาก็ไม่อยากดูก็ลบออกได้นะครับ ช่องที่เราไม่ต้องการนะครับ ช่องขายของช่องที่เราไม่อยากดูครับ สามารถกดลบออกได้หมดเลยนะครับ นี่ก็ลบ อันนี้ผมลบเป็นตัวอย่าง แค่นี้ก่อนนะครับ หลังจากนั้นเราก็กดปุ่ม exit นะครับ ปุ่มนี้นะครับ ปุ่ม exit กด exit ออกครั้งหนึ่งนะครับ เราก็ตอบยืนยันไปนะครับ นี่ตรงนี้ครับ ช่องที่เรากากบาทไว้ตะกี้มันก็จะหายไปเลยนะครับ กดโอเคเข้าไปครับ นี่หายไปหมดแล้วนะครับ ก็จะเหลือช่องที่เรายังไม่ได้ลบนะครับ ทีนี้เราจะย้ายช่องนะครับ สามารถย้ายไปรวมกันได้นะครับ เราจะย้ายช่องสามนะครับ ช่องเจ็ดไปไว้บนสุดเลยนะครับเราสมมติว่าเราต้องการชอบดูช่องสามช่องเจ็ดเป็นประจำนะครับเราต้องการย้ายก็เหมือนเดิมครับทำเหมือนเดิมกดปุ่มสีเหลืองนะครับตรงนี้นะครับอันนี้เป็นสีเหลืองนะครับสีมันอาจจะเพี้ยนไปนิดนึงกดสีเหลืองปุ๊บ คำว่าย้ายมันจะ มันจะยืดขึ้นนิดนึงครับนี่ตรงนี้ครับ ทีนี้เรากดโอเคปุ่มกลางเหมือนเดิม โอเคจะมี ตัว เนี่ยขึ้นชี้ขึ้นชี้ลงตรงนี้นะครับ เราก็สามารถ กดขึ้นหรือกดลงตรงนี้นะครับกดไปไว้ ข้างบนเลยก็ได้นะครับสมมติว่าเราจะไปเรียงไว้ข้างบนเลย เอาไปไว้ที่โน่นเลยครับ ไว้ที่ อ่าตรงนี้ก็ได้ครับ แล้วก็ กดโอเคครับ ปุ๊บนี่ก็ย้ายมาแล้วครับต่อไปผมจะย้ายช่องเจ็ดขึ้นมาด้วยนะครับ ก็มาจับช่องเจ็ดขึ้นไปนะครับ นี่ครับกดโอเค แล้วก็ย้ายขึ้นไปครับ ก็ทำแบบนี้ทุกช่องครับที่เราต้องการเอามาเรียงรวมกันนะครับเอามาต่อเลขสามแล้วกันนะครับกดโอเค ทีนี้เวลาเรากดมันก็จะวนตรงนี้นะครับสาม เจ็ด โมโนอยู่ตรงนี้ครับถ้ากดขึ้นกดลงนะครับเวลาเราเลือกช่องนะครับ พอย้ายเรียบร้อยแล้วก็กดปุ่ม exit เหมือนเดิมครับปุ่มนี้นะครับ exit กดอีกทีนึงครับนี่แล้วก็ตอบตกลงไปนะครับกดเลื่อนมาทางนี้นะครับปุ๊บกดตกลงปุ๊บอันนี้ก็เป็นการลบช่อง ย้ายช่องรายการนะครับกด exit ออกไปเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าที่เราย้ายมามาอยู่รวมกันยังครับก็จะมาอยู่รวมกันตรงนี้นะครับจะมาอยู่ในหมวดหมู่ช่องรายการทั้งหมดนะครับถ้าเรากดไปทาง ขวาหรือทางซ้ายนะครับอันนี้ช่องรายการแนะนำเป็นของทางบริษัทจัดมานะครับช่องรายการแนะนำนี่ตรงบนนี้นะครับนี่ ตรงนี้นะครับ ให้กด ซ้ายหรือขวาให้เป็นคำว่าช่องรายการทั้งหมดนะครับ นี่ผมจะกดมาทางขวานะครับ ก็จะขึ้น ช่องเจ็ดนะครับตรงนี้ช่องเจ็ด ช่องสามช่องเจ็ดนะครับ ปุ๊บปุ๊บสามช่องที่เรามาเรียงรวมกันนะครับ เราก็กดดูช่องสามครับปุ๊บนี่ครับ ก็จะเป็นช่องสามนะครับ ถ้ากดเลื่อนไปจะเป็นช่องเจ็ดเลยนะครับเพราะว่าเอามาเรียงรวมกันไว้แล้วครับนี่ครับกดอีกทีก็จะเป็นช่องโมโนครับ ก็จะเป็นการง่ายนะครับในการ รับชมช่องรายการจากกล่องนี้นะครับกดขึ้นกดลงก็จะอยู่แค่ช่องสามช่องเจ็ดนี้นะครับแนะนำอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับถ้าหากเราต้องการเปิดมาทุกครั้งให้มันอยู่ที่ช่องสามนี่แหละครับเราก็สามารถทำได้นะครับ ก็เคยแนะนำไปหลายครั้งแล้วนะครับ ก็ไม่ยากครับกดเมนูเข้าไปนะครับให้มาที่อื่นๆนะครับตรงนี้ เลื่อนลงครับ เลื่อนลงมาตรงนี้นะครับนี่อื่นๆเลื่อนลงมา เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวกดกดโอเคก่อนครับแล้วก็เลื่อนลงครับ นี่กดที่ตรงอื่นๆ กดโอเคเข้าไปนะครับ นี่ครับ ให้เรามาปิดช่องแนะนำตรงนี้นะครับ กดไปทางซ้ายทางขวานะครับ ให้ตรงคำว่าปิดนะครับ ช่องรายการพิเศษก็ปิดให้หมดเลยก็ได้นะครับ หลังจากนั้นก็กดปุ่ม exit เหมือนเดิมครับ เพื่อบันทึกนะครับ กดปุ่ม exit ไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองปิดแล้วเปิดใหม่นะครับ ก็จะกลับมาที่ช่องหมายเลขเจ็ดเหมือนเดิมนะครับ จะปิดกล่องเปิดใหม่นะครับ กล่องก็จะกลับมาช่องสุดท้ายที่ช่องเจ็ดนะครับ นี่ก็จะกลับมาที่ช่องเจ็ดเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเราลองกดขึ้นลงดูนะครับ ก็จะเป็นช่องโมโนนะครับ ถ้าหากเรากดเลื่อนลงครับ ก็จะเป็นช่องเจ็ดนะครับนี่ครับ แล้วก็ช่องสามนะครับ ก็จะวนลูปอยู่แค่นี้นะครับ ก็จะเป็นการ รับชมช่องรายการแบบง่ายๆเลยนะครับ ก็เหมาะสำหรับคนแก่หรือว่าทำให้คนแก่ไว้ดูนะครับ ก็จะกดขึ้นลงแค่นี้ครับ ไม่ต้องกดตัวเลขนะครับ ก็จะวนขึ้นลงตรงนี้ครับสำหรับคลิปวันนี้ก็จบลงแล้วนะครับ
ต่างครับ
หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับ เพื่อนๆพี่ๆที่ใช้กล่อง รับสัญญาณดาวเทียม จะเป็นรุ่นอะไรก็ได้นะครับ ก็สามารถที่จะ apply ใช้ได้ทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องอย่าลืม กดตรงรูปกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนี้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปครับ ไว้เจอกันวันเสาร์หน้าหนึ่งทุ่มตรงครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ